แต่ว่ามุสลิมเราจะไม่เอาปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับนบีเนี่ยมาพูดกันเพื่อเพิ่มบารมีให้กับนบีมุฮัมมัด แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดมีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง ซึ่ง ยังคงอยู่ทุกวันนี้และนบีคนอื่นๆไม่มีเหมือนอย่างท่าน นั่นคือคัมภีร์กุรอาน เป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะครับของท่านนบีมุฮัมมัดที่ยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนนบีคนอื่นๆนั้นไม่มีใน คัมภีร์เป็นหลักฐานยืนยันเพราะคัมภีร์ได้สูญหายไปหมดแล้ว ส่วนที่มีอยู่นี่ก็เป็น คัมภีร์ที่มีการสังคายนาเปลี่ยนแปลงแก้ไขมากมาย แต่คัมภีร์กุรอานเป็นคัมภีร์มหัศจรรย์เพียงเล่มเดียว นะครับที่ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสังคายนาตั้งแต่สมัยนบีมุฮัมมัดมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ มันเป็นปาฏิหาริย์ ในหลายแง่หลายมุมในปัญหาทางด้านภาษาวรรณกรรมตรงที่ว่าจนทุกวันนี้ยังไม่มีใครกล้ารับคำท้าของพระผู้เป็นเจ้าว่าลองแต่ง วรรณกรรมขึ้นมาสักบทหนึ่งให้เหมือนกับคัมภีร์กุรอานลองดูก็ได้ให้มนุษย์ทั้งหมดนี้รวมกัน คัมภีร์กุรอานท้าทายอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้ มนุษย์ แม้ว่าจะมีความรู้มากมายก็ยังไม่สามารถที่จะท้าทายคำท้าของกุรอานได้ นะครับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ส่วนปาฏิหาริย์อย่างอื่นความมหัศจรรย์อย่างอื่นนะครับของบรรดานบีอื่นนั้นเกิดขึ้นแล้วก็หมดไป มีแต่คัมภีร์กุรอานเท่านั้นที่ยังคงอยู่ นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีปาฏิหาริย์แล้วเนี่ยก็ต้องสู้กับการบูชาพระเจ้าจอมปลอมเพราะว่า นบีทั้งหมดถูกส่งมาเพื่อ ภารกิจเดียวคือบอกมนุษย์ให้เคารพสักการะพระเจ้าองค์เดียว แต่ว่ามนุษย์เนี่ยหลงผิดไปเคารพกราบไหว้หินดินปูนทรายที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แล้วก็กราบไหว้สักการะแล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับหลงทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็จมปลักสู่ความโง่เขลา ดังนั้นพระองค์จึงได้ส่งนบีมาเพื่อบอกว่ามนุษย์เอ๋ยพระเจ้าที่แท้จริงมีเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่เรียกในภาษาอาหรับว่าอัลลอฮ์ ในภาษาไทยเรียกพระเจ้า ภาษาอังกฤษเรียกกอด ภาษาฮิบรูเรียกยาโฮวา ภาษามลายูเรียกตูฮันภาษาฮิบรู ภาษาเปอร์เซียเรียกว่าโคดา นบีทั้งหมดจะมายืนยันเรื่องการศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว แล้วก็การเชื่อฟังปฏิบัติตามพระองค์นี่คือภารกิจของนบีนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับนบีที่ผมกล่าวว่าจำนวน 124,000 คนแล้วมี313 คนได้เป็นผู้รับคัมภีร์หรือเป็นรอซูลเนี่ยนะครับผมจะนำเสนอ นบีบางท่านที่ถูกกล่าวเอาไว้ในคัมภีร์กุรอานและคัมภีร์ไบเบิล เอาตั้งแต่นบีคนสำคัญเลยนะครับคือนบีอิบรอฮีม นะครับซึ่งถือว่าชาวยิวชาวคริสเตียน ชาวมุสลิมรู้จักท่านดีและถือว่าท่านเป็นบิดาแห่งการศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว นบีอิบราฮิมมีภรรยาคนแรกชื่อนางซารอไม่มีบุตรด้วยกัน ท่านอพยพจากอิรัก ไปอยู่ที่อียิปต์แล้วก็ได้แต่งงานกับหญิงอาหรับท้องถิ่นคนหนึ่งชื่อฮายัตหลังจากนั้นก็มีลูกคนหนึ่งชื่ออิสมาอีล นะครับหลังจากนั้นท่านก็กลับไปหานางซาร่าแล้วก็ได้ลูกอีกคนหนึ่งชื่อว่าอิสฮาก นะครับจากอิสฮาก ท่านก็มีหลานนะครับชื่อยะกูบ ยะกูบเนี่ยได้ฉายาว่าอิสราเอล แล้วก็จากนบียะกูบเนี่ยนะครับมีลูก12คน แล้วก็มีลูกคนหนึ่งได้เป็นนบีคือยูซุฟ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับในเชื้อสาย ด้านนี้ก็มีนบีเกิดขึ้นมากมายนบีมูซานบีฮารูนมูซาก็คือโมเสสฮารูนก็คืออาโรนในคัมภีร์ไบเบิลนบีดาวูดหรือในนบีเดวิดนะครับนบีสุไลมาน นะครับแล้วก็นบีอีสานี่คือนบีบางท่านในเชื้อสายของนบีอิบราฮิมที่เกิดจากนางซารอภรรยาคนแรก นะครับส่วนทางด้านฮายัตเนี่ยนะครับมีลูกชายคนหนึ่งชื่ออิสมาอีลและอิสมาอีลก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อ เคดาหรือไฮดา นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็สืบเชื้อสายเรื่อยมา แล้วก็มาถึงนบีมุฮัมมัดเพราะฉะนั้นชาวยิวชาวคริสเตียนมุสลิมเนี่ยจึงมีบรรพบุรุษทางด้านเชื้อชาติ และความศรัทธาคนเดียวกันคือนบีอิบราฮิมหรืออับราฮัม แต่ว่าต่างภรรยา แต่นักประวัติศาสตร์ศึกษาไปในคัมภีร์ไบเบิลพบว่านอกจากภรรยาสองคนนี้แล้วนบีอิบราฮิมเนี่ยนะครับยังมีภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อเคทูรา จากนางเคทูราเนี่ยนะครับนบีอิบราฮิมได้ลูกอีกคนหนึ่งชื่อมัดดายัน และมัดดายันนี่ก็ออกลูกออกหลานแพร่ลูกแพร่หลานนะครับเป็นชนเผ่า แล้วก็เป็นต้นตระกูลของนบีคนสำคัญคนหนึ่ง นั่นก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะ ศาสนาพุทธเนี่ยนะครับ ก็มีคำสอน ที่คล้ายๆกับนบีคนก่อนๆเชื่อในเรื่องนรกเชื่อในเรื่องสวรรค์ คนพุทธเชื่อในเรื่องนรกเชื่อเรื่องสวรรค์ แต่น่าเสียดายที่ปัญญาชนชาวพุทธหลายคนบอกว่าศาสนาพุทธไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าซึ่งเป็นการทึกทักเอาเอง นะครับถ้าหากว่ามีนรกมีสวรรค์ หมายความว่า คนที่ตายไปแล้วเวลาจะเข้านรกจะเข้าสวรรค์เนี่ยมันต้องฟื้นคืนชีพขึ้นก่อนจริงไหมครับ เอาคนตายไปเข้านรกเข้าสวรรค์แล้วจะได้ลิ้มรสความสุขจากสวรรค์ได้ยังไงและจะได้ลิ้มรสชาติการลงโทษอันเจ็บแสบได้ยังไงถ้าคนตายไม่มีวิญญาณ มันต้องฟื้นคืนชีพกันขึ้นมาก่อน ใช่ไหมฮะ และเมื่อมีการฟื้นคืนชีพกันขึ้นมาแล้วเนี่ย เอาคนชั่วเข้าสวรรค์เอาคนดีเข้านรกมันก็ไม่ยุติธรรม ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องมีการตัดสินมีวันพิพากษา และก็ต้องมีคนพิพากษา แล้วใครละเป็นผู้พิพากษาที่จะให้มนุษย์เนี่ย เข้าสวรรค์เข้านรกอย่างยุติธรรม ดังนั้นก็จะเป็นต้องมีพระพุทธเจ้าโดยปริยาย นะครับเพราะนั้น แม้ว่าจะไม่ได้พูดเรื่องพระผู้เป็นเจ้าเอาไว้โดยตรง ที่ทาง ศาสนิกหลายคนนะครับกล่าวไว้ว่าไม่เห็นมีเลยแต่ว่าเมื่อพูดถึงเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เอาไว้แล้วเนี่ยก็ถือว่า ศาสนาได้ให้เกียรติกับมนุษย์ได้ใช้สติปัญญาว่าเมื่อมีนรกหรือมีสวรรค์แล้วเนี่ย มันจะไม่มีผู้พิพากษาได้อย่างไรตรงนี้เป็นการเปิดให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้สติปัญญาคิด นะครับ ก็หวังว่าจะทำความเข้าใจได้จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องความเชื่อในพระเจ้าเนี่ย มีมาก่อนสมัยพุทธกาลในคัมภีร์พระเวท คัมภีร์พระเวทก็สอนเรื่องพระเจ้าองค์เดียวแต่เรียกพระเจ้าองค์เดียวนั้นว่าพรหมพรหมแปลว่าผู้สร้าง นะครับมีมาก่อนแล้วเป็นที่รู้กันอยู่แล้วเรื่องพระเจ้า แต่ว่า มนุษย์ไม่รู้จัก แนวทางในการดำเนินชีวิตเจ้าชายสิทธัตถะก็มาสอนแนวทางในการดำเนินชีวิต สอนว่าถ้าทำผิดต้องถูกลงโทษนะ ทำดีต้องได้รับการตอบแทน นะครับ อันนั้นก็มีเรื่องนรกเรื่องสวรรค์แต่ปัญหาก็คือว่าใครเป็นเจ้าของนรกใครเป็นเจ้าของสวรรค์ไม่ใช่ศาสดาอย่างแน่นอนแล้วใคร แล้วเมื่อมีการฟื้นคืนชีพมาแล้วใครจะเป็นผู้พิพากษา คนมุสลิมเรามีคำตอบแล้วครับในการละหมาดทุกครั้งว่ามาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสิทธิ์ในวันพิพากษาในวันตอบแทนเราอ่านกันทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อของบรรดานบีที่พบได้ในคัมภีร์กุรอาน25ท่านจาก 124,000 คน เราไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อนบีทั้งหมด 124,000 คนหรือรู้จักรอซูลทั้งหมด313 คนเพราะไม่มีความจำเป็นถ้าหากว่าบรรจุชื่อนบีทั้งหมดคัมภีร์ก็ต้องหนาบึก เอาแค่25ท่านที่มีความสำคัญแล้วกันเพราะว่านบีทั้งหมดเนี่ย แม้จะพูดภาษาต่างกันแต่ก็สอนเนื้อหาสาระเหมือนกัน นะครับ เอาต่อไปนะครับเรามาดูรู้จักนบีมุฮัมมัดนบีคนสุดท้าย หลักศรัทธาในเรื่องของนบีในอิสลามเนี่ยกำหนดว่า มุสลิมเนี่ยต้องเชื่อในนบีทั้งหมดตั้งแต่อาดัมจนถึงนบีมุฮัมมัด ถ้ารู้ว่าเป็นนบีที่แท้จริงมุสลิมต้องศรัทธาเพราะอะไรเพราะนบีทั้งหมด มาจาก